ครับ
มามามาดูมูซังคิง
มาดูมูซันคิงนี่
ดูแต่นี้เขามีเสน่ห์ของเขานะ
ครับ
ดอกมันเหลืองนะ
ดอกว่าเออใช่ ดอกเขาก็สวยอยู่
ดอกเหลือง ดอกมันดอกจำปา
ใช่
ดอกมันดอกจำปา
แล้วแกมาดูลูกมันนี่ไง เขาก็สวยไหม
พี่เอาหมดเอาไว้หมดนี่เลยกิ่งเนี้ย
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
สองสี่หกแปดเก้า
รับไหวไหม
เก้าลูก ไว้หมดไหมเนี่ย
เก็บให้หมดเลยเก็บให้หมดเลยครับเก้าใบดีเราต้องดูชุดใบไอการจะดูว่ากิ่งมันสามารถเลี้ยงลูกได้หรือเปล่าเราดูที่ชุดใบนะครับอันนี้ใบถือว่าจะใบดี
หมดไหมหมอต้น เก็บหมดเลยเหรอคะ รับได้อยู่นะ
รับได้รับได้
แต่แต่พูดถึงพูดถึงไอ้เนี่ยมันน้ำหนักไม่เหมือนหมอนนะ
เขาน้ำหนักเขาไม่ก็เยอะเพราะว่าอย่างลูกนึงเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโล
เออ ใช่ อืม
อ่าฮะ
เออเพราะฉะนั้นเรา
สองกิโล
หนูมั่นใจว่าเลี้ยงได้
ยังได้
เออ มั่นใจว่าเลี้ยงได้เพราะว่า น้ำหนักเขาน้อย
ดูทั้งต้นดิ
อ่าฮะ
แต่ถ้าหมอนน่ะมันเอาไว้ไม่ได้
อืม
เขาจะน้ำหนักเขาจะเยอะ
น้ำหนักเขาเยอะใช่
อืมอืมดูด้านบนด้านบน
แล้วก็
ดูข้างบนข้างบน
ข้างบน ข้างบน
ด้านบนอืม
ถือว่าโอเค โอเคเลยสวยไม่จีบหนามเขียว
ใช่
ได้อยู่นะ
สวย
ได้ครับอืม
น้องมาดูสองลูกนี้ต้นนี้
ดูต้นเล็ก
ต้นเล็กต้นเล็ก
เลยมาดูต้นเล็ก
อ่า
แกถ่ายใหม่ก็ได้นะ